ค่ะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องผลไม้ที่ให้คุณสี่อย่าง ซึ่งโบราณเขียนสั้นๆ แต่กินใจอย่างมาก เราหมอไทยก็ไปตามหาค่ะ ฝ่าดงฝ่าป่าไปตามหานะคะ เจอมาแล้วนะคะ ปีหนึ่งฤดูกาลต้องรอเหมือนแดจังกึมเลยนะคะ นั่งรอเหมือนยายสาเลยนะคะ กว่าจะออกนะคะ ออกในเดือนตุลาค่ะ อันนี้เป็นสมอพิเภก อันนี้เป็นสมอไทยนะคะ ผลไม้ที่ให้คุณ ทำไมโบราณเขาเขียนไว้สั้นๆ แต่โดนใจ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการถ่ายไข้ มันช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิ มันช่วยในเรื่องของระบาย และที่สำคัญรู้ปิดรู้เปิดด้วย คือคนที่ท้องเสียก็ทานได้ คนที่ท้องผูกก็ทานได้ มันกิ๊บเก๋อะ มีผลไม้ที่ไหนที่มันเหมือน แล้วปีหนึ่งมันเกิดแค่ครั้งเดียว คือเดือนตุลาเท่านั้น ถ้าเลยเดือนนี้ไปมันก็ร่วง ไปเก็บมาขายซะ ใครที่มีอยู่ที่บ้าน เขาจงเรียกคนเหล่านั้นว่าเศรษฐีนีดีๆ นี่เอง เพราะว่านอกจากมันจะให้สรรพคุณที่ดีงามแล้ว ราคามันยังงามอีกนะคะ ก็เลยฝากไว้ ทีนี้เราก็เลยมองว่า สมุนไพรหรือว่าผลไม้ที่ให้คุณสี่อย่าง ในยุคนี้ถ้าจะให้ไปปีนก็ไม่ไปหรอก พูดได้อยู่นะคะ ถ้าให้ไปหาก็หาได้อยู่ แต่เราจะต้องกินที่มันแบบสำเร็จมาแล้วทั้งสี่อย่าง ตามหามาได้แค่สองอย่าง ที่บ้านปลูกไว้หน้าบ้านสองต้นนะคะ แต่ที่เหลือก็ไปหาเอง ตอนนี้เราหามาใส่กระปุกนี้ให้แล้ว เพราะว่ามันเป็นสรรพคุณที่ดีงามมากๆ จะต้องได้กิน จะต้องถึงมือทุกคน แล้วทุกคนโดยเฉพาะเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะ ยาตำรับนี้เราเรียกว่าจตุผลาธิกะ ก็คือจตุก็คือสี่นั่นเองนะคะ ผลาก็คืออะไร ก็คืออันเนี้ยตรีผลานะคะ บวกกันก็คือเพิ่มจากสมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม แล้วก็เพิ่มเทศเข้าไป ก็เป็นสี่ มันต่างกันยังไง ก็ต่างสิคะ อันหนึ่งสาม อันหนึ่งสี่นะคะ อันนี้กรณีใครที่มันตอบโจทย์ในยุคนี้ กินแซ่บ กินนัว นอนดึก ไขมันมันไม่สามารถที่จะออกมาได้ เพราะว่าการนำเข้ามากกว่าการนำออก ดังนั้นคนโบราณคิดให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะว่าตัวนี้น่ะ ใครที่ยังใส่แว่นตาอยู่ เพราะว่าตัวนี้จะขับถ่ายลม หรือว่าโรคตาได้ด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าไขมันเราเยอะ ตาเราจะฝ้าจะฟางแน่นอน ดังนั้นโบราณจึงบอกไว้เลยนะคะว่า อยากตาดีนะคะ อย่างเบาหวานเนี่ยทำไมต้องงดกินหวาน งดกินเค็ม งดกินไขมัน ต้องมากินเปรี้ยวฝาดนะคะ มันมีหลายรสมากเลยนะคะ ของเจ้าจตุผลาธิกะ ระบายก็ได้นะคะ ช่วยขับลมก็ได้ โดยเฉพาะใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับสายตาก็ช่วยได้ เพราะว่าตัวนี้เขามีวิตามินซีจากมะขามป้อมด้วย 3 ตัวนี้มีความเก๋ค่ะ มีเปรี้ยว มีฝาดนะคะ มีพอดื่มน้ำเข้าไปจะมีความหวานตามนะคะ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัว มีความเสี่ยงน้อยสามารถทานได้ ดังนั้นบางคนกังวลว่า ยาไทยคนมีโรคประจำตัวหนักๆทานได้ไหม 3 ตัวนี้จตุผลาธิกะแล้วก็ตรีผลาเนี่ยมองไว้ว่าสามารถทานได้นะคะ ที่คลินิกจ่ายนะคะ และสาวๆที่เริ่มจะท้วมแล้วก็ไม่ขับถ่ายก็ทานได้ ใครที่อยากจะเติมวิตามินซีธรรมชาติไม่ผิดตัวนี้เก๋มากๆนะคะ ลองดูใครที่กินวิตามินซีที่มีทั่วไปแล้ว แล้วหมอบอกว่ามันอาจจะมีความแถมมาด้วยนะ อาจจะมีกระดูกงอกมันน่ากลัวจนเกินไป เราก็เลยมองว่ายาไทยที่มันให้ทั้งคุณนะคะ ให้ทั้งความสมดุล ให้ทั้งความเป็นทรัพย์สินของบ้านเราอยู่มันงดงามอย่างมากๆเลยนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวที่มีความเป็นมาตรฐานที่มีทะเบียน G ที่มีสมดุลทุกอย่าง มีโรงงานสามารถตรวจสอบได้ใดๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์กับเรามากๆ ไม่แน่ใจว่าโรงงานนี้เขาทำเพื่ออะไร เพราะเขาขายถูกมาก ฝากไว้นะคะ เจ็บป่วยคราใดก็นึกถึงยาไทยก่อนไปพบแพทย์ก็แล้วกัน จตุผลาธิกะค่ะ